สวัสดีค่ะ พบกับบีโมจิจาก Lollipop Crochet ค่ะ วันนี้เรามาถักผ้าพันคอลายโปร่งที่ชื่อว่า Solomon Knot หรือ Lover Knot กันค่ะ ลายถักนี้ดูเรียบสวยหรูมากเลยค่ะ มักนิยมใช้ทำผ้าพันคอและผ้าคลุมไหล่ ไม่น่าเชื่อว่าจะถักจากลายถักง่ายๆ อย่างลายคอทอและโซ่ค่ะ เพียงแต่โซ่ที่ใช้จะมีความยาวมากกว่าโซ่โครเชต์ปกติที่เราถักกันค่ะ ไหมพรมที่ใช้สาธิตในวันนี้คือไหมวีนัสวินิตกับเข็มโครเชต์ขนาด หก มิลลิเมตร ที่บีใช้เข็มเบอร์ใหญ่เนื่องจากลายถักนี้เป็นลายถักที่โปร่ง แต่เพื่อนๆอาจจะใช้เข็มที่เล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ เริ่มด้วยการทำปมไหมนะคะ ตวัดเข็มขึ้นค่ะ จากนั้นก็เกี่ยวไหมผ่านห่วง ดึงไหมให้เกิดตัวปมนะคะ แล้วก็เราจะถักโซ่นะคะ หนึ่งโซ่ด้วยการเกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็มค่ะ ต่อด้วยถักโซ่ค่ะ โดยความยาวของโซ่นี้จะยาวมากกว่าโซ่ปกติ เพื่อนๆจะทำให้ห่วงยาวแค่ไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าของบีจะยาวแค่ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ วิธีที่จะช่วยกะขนาดของโซ่ได้นะคะ ก็คือเอานิ้วโป้งวางตรงระหว่างห่วงกับไหมนะคะ แล้วจากนั้นก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็มค่ะ ต่อด้วยการถัก X นะคะ โดย X ของเราจะถักที่เส้นไหมข้างหลังหนึ่งเส้น ส่วนข้างหน้าจะเหลืออยู่สองเส้นนะคะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านสองห่วงบนเข็มค่ะ ก็จะได้ตัวห่วงที่หนึ่งนะคะ ต่อด้วยดึงไหมนะคะ จากนั้นก็เอานิ้วโป้งวางไว้ ถ้าไหมสั้นเราก็ดึงห่วงขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าห่วงยาวขึ้นเราก็ค่อยๆดึงไหมลงนะคะ ตัวห่วงก็จะเล็กลง แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็มค่ะ ถัก X หรือว่าคอทอนะคะ ที่หนึ่ง ที่ไหมหนึ่งเส้นข้างหลังค่ะ เกี่ยวไหมดึงขึ้น ได้ไหมพรมสองห่วงบนเข็มค่ะ จากนั้นเกี่ยวไหมผ่านไหมพรมสองห่วงบนเข็ม ก็จะได้ลาย X นะคะ แล้วเราก็ทำซ้ำเหมือนเดิม งานก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะทำต่อไป โดยห่วงโซ่ตรงตรงฐานนะคะ เราจะถักเป็นจำนวนคี่ โดยบีจะถักเก้าห่วงค่ะ ดึงไหมให้ยาว เอานิ้วคั่น เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็ม แทงเข็มลง เกี่ยวไหมดึงขึ้น ได้ไหมพรมสองห่วงบนเข็มค่ะ จากนั้นเกี่ยวไหมผ่านไหมพรมสองห่วงบนเข็ม ก็จะได้ลาย X นะคะ ดึงห่วงให้ยาว เอานิ้ววาง แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็ม ถักคอทอนะคะ มาลองนับห่วงกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะทำอีกสามห่วงค่ะ ถักคอทอที่ไหมด้านหลังนะคะ ดึงห่วงให้ยาว เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็ม แล้วก็ถักคอทอที่ห่วงด้านหลัง ได้มาเก้าห่วงแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตรงนี้ก็จะเป็นห่วงตรงฐานของผ้าพันคอค่ะ เราก็จะทำห่วงเป็นแถวต่อไปนะคะ ก็จะขึ้นต้นด้วยการทำอีกสองห่วงค่ะ วิธีก็จะเหมือนเดิมเลย ถักโซ่นะคะ แล้วก็ถัก X ที่ห่วงข้างหลัง อีกหนึ่งห่วงนะคะ ถัก X ที่ห่วงด้านหลังค่ะ ก่อนที่จะถักแถวที่สองนะคะ ก็จัดให้ไหมสองเส้นอยู่ด้านล่างค่ะ แล้วก็ไหมหนึ่งเส้นอยู่ด้านบน แล้วก็ข้ามไปสามห่วงนะคะ ถัก X ค่ะ ลงตรง X ที่อยู่ระหว่างห่วงที่สามกับห่วงที่สี่ค่ะ ด้วยการแทงเข็มตรงกลางของ X นะคะ แล้วก็ถักคอทอเกี่ยวไหมขึ้นมา เกี่ยวไหมผ่านสองห่วงบนเข็มค่ะ งานก็จะออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำซ้ำทั้งแถวด้วยการทำสองห่วงค่ะ หนึ่งห่วงนะคะ แล้วก็ห่วงที่สอง ข้ามไปสองห่วงนะคะ หรือก็คือข้าม หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ถัก X นะคะ ลงใน X ถัดไป แทงเข็ม แทงเข็มที่ตรงกลาง X ค่ะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นมา แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านสองห่วงบนเข็ม ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ คือทำสองห่วง ห่วงที่หนึ่ง ดึงไหมให้ยาว แล้วก็ถักโซ่นะคะ โดยการเกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็ม ถัก X ค่ะ แล้วก็ข้ามไป หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ ก็ให้สองห่วง สองไหมสองเส้นอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ถัก X ที่ X ถัดไปนะคะ ทำสองห่วงค่ะ ข้าม หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ถักใน X ถัดไปค่ะ X ก็คือการถักลายควักธรรมดาหรือลายคอทอค่ะ ทำอีกสองห่วง ดึงไหมให้ยาวแล้วก็ถักโซ่นะคะ ถัก X ที่หนึ่งห่วงด้านหลัง แล้วก็เราจะถัก X นะคะ ลงที่โซ่เริ่มต้นแถวตรงนี้ค่ะ แถวที่สองนะคะ เราก็จะทำห่วงเริ่มต้นแถวนะคะ ขึ้นมาสามห่วงค่ะ เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็ม ถัก X ที่ไหมเส้นหลังนะคะ ได้ห่วงที่หนึ่ง ทำห่วงที่สองค่ะ แล้วก็ห่วงที่สามค่ะ พลิกงานนะคะ ถ้าตัวห่วงมันบิดเราก็เอาเข็มออกนะคะ แล้วก็หมุนให้ตัวห่วงหายบิดนะคะ แล้วก็เริ่มถักต่อนะคะ เราจะเริ่มถัก X นะคะ ตรงใน X ของแถวที่แล้วคือตรงนี้ค่ะ ก็คือจุดนี้เราถักไปแล้วนะคะ เราจะถักในช่องที่ยังไม่ได้ถัก X ค่ะ ก็แทงเข็มที่กลาง X นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านสองห่วงบนเข็ม ส่วนของมุมก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเหมือนเดิม คือเราจะทำสองห่วงค่ะ ดึงไหมให้ยาว เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็ม แล้วก็แทงเข็มที่ไหมหนึ่งเส้นด้านหลัง เพื่อถัก X ค่ะ จากนั้นก็ข้ามตรงหลักที่เราข้ามไปแล้ว คือตรงนี้นะคะ ก็จะถักในช่อง X ที่ยังไม่ได้ถัก แล้วก็ถัก X ค่ะ ทำสองห่วงนะคะ X ที่ไหมหนึ่งเส้นด้านหลัง ดึงโซ่ให้ยาวนะคะ X ที่ห่วงโซ่ด้านหลังค่ะ ข้าม X ตรงที่ถักไปแล้ว แล้วก็ถักลงในหลักถัดไปนะคะ อีกหนึ่งห่วงค่ะ ข้าม หนึ่ง x ถักใน x ถัดไปค่ะ ทำสองห่วงนะคะ ห่วงที่สอง แล้วก็ข้าม หนึ่ง x นะคะ ถักใน x ถัดไปค่ะ แถวต่อๆไปเราก็จะถักเหมือนแถวที่สองนะคะ โดยมาดูตัวอย่างการถักอีกหนึ่งแถวค่ะ เริ่มต้นแถวต่อไปด้วยการทำห่วงเริ่มต้นแถวจำนวนสามห่วงค่ะ พลิกกลับงานค่ะ แล้วก็จัดให้ตัวห่วงไม่บิดค่ะ แล้วก็ข้ามตัว x ที่เราถักเชื่อมตรงนี้ไปแล้ว ไปถักในอีก x หนึ่งค่ะ ด้วยการถักลาย x แล้วก็ทั้งแถวจะทำเหมือนกันคือทำสองห่วงนะคะ แล้วเราก็จะถัก x ด้วยการข้าม หนึ่ง x ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้นะคะ จนได้ความยาวของผ้าพันคอตามที่ต้องการค่ะ ก็คือเราจะเริ่มต้นด้วยสามห่วงนะคะ จากนั้นก็ถัก x ลงใน x แรก แล้วก็ถักสองห่วง ข้าม หนึ่ง x นะคะ แล้วก็มาถักใน x ตรงนี้ค่ะ หลังจากที่ถักจนได้ความยาวตามต้องการแล้วนะคะ เราจะมาดูการถักแถวสุดท้ายกันค่ะ หลังจากที่ถักมาจนได้ความยาวตามต้องการแล้วนะคะ แถวสุดท้ายก็จะถักคล้ายๆกับแถวอื่นๆที่เราถักมานะคะ เพียงแต่ว่าโซ่เริ่มต้นแถว ห่วงโซ่เริ่มต้นแถวเราจะทำแค่สองห่วงค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะถักเหมือนกันเลยค่ะ คือถักสองห่วง แล้วก็ข้าม x ที่เราถักเชื่อมไปแล้วนะคะ ไปถักในหลักที่ยังไม่ได้ถักเชื่อมค่ะ แถวสุดท้ายก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะจบงานนะคะ ด้วยการเกี่ยวไหมผ่านห่วง ตัดไหมค่ะ ดึงไหมออกนะคะ ได้มาแล้วค่ะ ผ้าพันคอลายโซโลมอน ชิ้นงานนี้ถูกใจบีมากๆเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะถักง่าย ใช้เวลาถักไม่นาน แถมยังใช้งบประมาณน้อยสุดๆเลยค่ะ ผ้าพันคอผืนนี้ขนาด แปดคูณแปดสิบ นิ้วไหมพรมที่ใช้ใช้แค่ สอง ม้วนนะคะ หรือก็คือ ห้าสิบ บาทเองค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจคลิปนี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป โครเชต์ใครๆก็ทำได้ สวัสดีค่ะ